ศาสนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุข เกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอน กล่อมแผ่นดิน นามามิ พระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่10ครั้งที่180ชุมทางกลอนพุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรมทวชิระโสพลศูนย์นักลอนนครราชสีมาอาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระครูกิตติวุฒิคุณณรงค์กิตติวุฒโธชื่อ ใดใดในโลกล้วนอนิจจัง อายุนั้นสั้นยาวยากกล่าวอ้าง ยากกระจ่างยังคง ต้องสงสัย ต้องกังวล ตนนั้นจักบรรลัย จักยังไง กันดีหนอชีวิต จักผจันขั้นป่วยด้วยโรคใด สุดวิสัยรู้ก่อนตอนโรคติด โรคมากมายกายกอง ผ่องถ่ายพิษ พลอยต้องคิดกังวล จนเป็นทุกข์ ตายเมื่อไหร่ ใครมั่ง จักหยั่งรู้ อาจจะอยู่100 ปี มีความสุข หรือวัยรุ่นวุ่นวายอบายมุข ต้องสิ้นยุคอายุไข ไวเหลือเกิน ตายที่ไหน ไม่อาจ ประกาศก่อน ไม่แน่นอนเหตุการณ์ผ่านฉุกเฉิน มัจจุราชอาจมาคราเพลิดเพลิน เสวยสุขบนกองเงิน เลินเล่อกัน หลังตายแล้ว แล้วตน สู่หนไหน โดยทั่วไป มุ่งจะ ขึ้นสวรรค์ กลัวนรกหมกไหม้ ภัยสำคัญ ดังนี้นั้นนำประเดียงเพียงคาดเดา เมื่อ ยังมีชีวิต พึงคิดเห็น ด้วยประเด็นสร้างคุณงามความดีเข้า ไม่ประมาทพลาดถลำนำมัวเมา ย่อมจะเอาชีวิตรอดอย่างปลอดภัย จากใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ของท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ วัดวังอ่างชัยบาดาลลพบุรีครับ รับฟังผลงานได้รับรางวัลดีเด่น ผลงานของยอดชลันทรบุญไผ่ชื่อเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่ เมื่อน้ำร้อนปลาจึงเป็น มองเห็นง่าย เมื่อน้ำเย็นปลาจึงตายคล้ายเตือนสอน ทุกคำพูดดูเที่ยงแท้ และแน่นอน อาจลดทอนจิตใจ ให้หมองหม่น เพราะสีหน้าท่าทาง อย่างนิ่งมิด เราอาจคิดว่าเขาดีมีเหตุผล แต่กลับกันเขาคิดแต่เห็นแก่ตน บั่นทอนจิตครั้งละหน จนวอดวาย เหมือนจะใช่เป็นมิตรแท้ แน่นอนยิ่ง เหมือนจะใช่ ซื่อตรงจริง ไม่ทิ้งหาย เหมือนจะใช่นิสัยดี ทั้งใจกาย เหมือนจะใช่เพื่อนร่วมตาย คลายชีวัน แต่ความจริงกลับมิใช่ อย่างใจคิด มองคนผิดเปลี่ยนไป ใจหวาดหวั่น เชื่อตัวเองใจยังอยู่ อย่างรู้ทัน เชื่อมิตรนั้น ใจต้องอยู่ รู้ ชั้นเชิง จากเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่รางวัลดีเด่นของยอดชลันทรบุญไผ่ จังหวัดสงขลาครับ ต่อกันด้วยรางวัลดีเด่นเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่ของกฤษกรสิงห์ฉลาด เมื่อเราตื่นลืมตามาวันใหม่ โลกทั้งใบ อาจหรู ดูเหมือนฝัน เริงอำนาจเงินทองของรางวัล รื่นสัมพันธ์ยศศักดิ์รักตัวเอง แต่เมื่อลองหลับตา ลาวันเก่า มองตัวเราผ่านภาพดำ ทำหวงเหวง โลกที่ดูหรูหรา น่าครื้นเครง กลับน่าเกรงกลัวยิ่ง สิ่งมายา ปวงลาภยศรูปสุข ทุกสิ่งสรร ย่อมถึงวันล่วงลับดับสังขาร แม้วันนี้งานเพลิดเลิศราคา แต่วันหน้าก็เสื่อมตามความเป็นไป สิ่งที่คิด ผิดความจริง สิ่งที่เห็น สิ่งที่เป็นดังวาดอาจไม่ใช่ เพียงเดินตามความเป็นอยู่ รู้พอใจ คงแจ้งใน ยะในนิยามความเป็นจริง จากรางวัลดีเด่นเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่ของกฤษกรสิงห์ฉลาดจังหวัดชลบุรีครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์ คำขวัญของทายาทเพชรงาม ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติ คำขวัญของพลเรือตรีทองย้อย แสงสินชัย อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถกิติวรรณกร ประธานสโมสรยุวกวี สมาคมเทพศรีกวีศิลป์ พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิต คร่ำสุข ภาษาไทยคือหัวใจของชาติ คำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทย ของร้อยตำรวจโทเอกชัย เพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟัง ชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ พบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันท์กวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ ผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึกหนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทย ที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิต สองตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาที่ให้ธรรมะประคองชีวิต สามตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้มีชีวิตอยู่อาศัยอย่างสุขสบาย ขอบคุณท่านดร.ประพันธ์ นึกกระโทก หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับ ที่อนุเคราะห์เวลาให้กับรายการชุมทางกลอน 25 นาที รับฟังผลงานของอภิชาติดำดี ย้อนหลังนะครับ 5 กรกฎาคมวันคล้ายวันชาตกาล พระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูล ปราชญ์ภาษาไทยบุคคลสำคัญของโลกชื่อผลงานศรีสุนทรโวหาร มูลบท บรรพกิจลิขิตเขียน เริ่มบทเรียนพื้นฐานในการสอน หลายเล่มเรียงเคียงกันเป็นขั้นตอน วาหนิติกร อักษรนำสร้างตำราภาษาไทยไว้ให้โลก อักษรประโยครายงานการควบกล้ำสังโยคพิธานแม่บท ให้จดจำประมวลคำในมาตรา มาใช้งาน ไว้พจน์พิจารณ์งานแท้เที่ยง ทั้งพ้องรูปพ้องเสียงสำเนียงขาน งดออกเสียงตามบทที่จดจาน กำหนดด้วยหลักการพิสารการัน ปราชญ์แผ่นดิน ยอดกวีศรีประเทศ สุดวิเศษศรีสุนทร อักษรสรร ฉะเชิงเทราจรัสแสงแหล่งชีวัน คนสำคัญสร้างชื่อโลกลือชา ยอดอาลักษ์แห่งองค์พระทรงศรี หนึ่งในองคมนตรีที่ปรึกษา อาจารย์ใหญ่ผู้ประสิทธิ์วิทยา สร้างแบบเรียนตำรา ครูอาจารย์ บุคคลโลกรับรู้ เชิดชูค่า ปราชญ์ภาษาพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อมรำลึกวัฒนาชาตการ เทิดเกียรติท่าน ครูวิชา ภาษาไทย 5 กรกฎาคมวันคล้ายวันชาตกาล พระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลปราชญ์ภาษาไทยบุคคลสำคัญของโลก ชื่อผลงานศรีสุนทรโวหารอภิชาติดำดี องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้ปราชญ์ภาษาไทยพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลเป็นบุคคลสำคัญของโลกในด้านการศึกษาและวัฒนธรรมประจำปีพุทธศักราช 2565 เนื่องในโอกาสครบรอบ 200 ปีชาตกาล
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ 1,500 บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้าย1เครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ 083-125-6375 โทร 083-125-6375
รับฟังผลงานของอภินันท์นาคเกษมชื่อ เพลินเพลงคนธรรพ์ เพลงคนธรรพ์บรรเลงวังเวงหวาน เจ้ยแจ้วผ่านม่านฟ้า มากล่อมขวัญ คนเดียวดายหายเหงา เศร้าจาบัน เมื่อนางสวรรค์กินนอน มาฟ้อนรำร่ายเพลงกลอนต้อนรับ นางสวรรค์ ร่วมคนธรรพ์ร่ายเรียงเสียงสูงต่ำเอกโทตรีจัตวาลีลาคำ เป็นลำนำกวีวัน คนธรรพ์ปรุง หวังรสการหวานหู ห่อนรู้หาย ล้างสลายเศร้าโศกวิโยคยุ่ง ได้ใจคนล้นหลามงามจรุง กลิ่นกลอนฟุ้งเฟื่องฟ้า อวนทาตรี ที่หวังมากอยากได้ใจ ใครคนหนึ่ง มาคลอคลึงเคล้ารักอักษรสี เป็นคู่ฝันวรรณศิลป์ถิ่นกวี แล้วจะมีบ้างไหม ใครหลงมน เพลงคนทันบรรเลงวังเวงแว่ว คลอกลอนแก้วลอยเร่ ผ่านเวหน มากล่อมขวัญพันใจ ใครหนึ่งคน เฝ้าเวียนวนเคียงข้างไม่ร้างรา จากเพลินเพลงคนทัน ของเต็มอภินันทเกษมณอาสมลายซื้อไทย เมืองสุโขทัย นามามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวีพระคุณท่านกำมะหยี่สีทองพระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดีพระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระครูสุวิชาญชโยดม สมควรสัพปัญโยวัชอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมาพระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดมพระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดขเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมาพระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณพระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการนะมามิครับขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูทรัตน์ท่านสุปกวีท่านพระครูสุวิชันชโยดมด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอนชุมทางกลอนเดินทางมาถึงเสมอสุดท้ายปลายทางแล้วครับรับฟังบทกวีผลงานของปริญญาอินอุดมชื่อสะท้อนกลอนหลวงตา ถึงนั่งนั่งนอนนอนเขียนกลอนบ้าง เป็นตัวอย่างของกวีที่ไม่หลง มีสติตริตรองมองเที่ยงตรง แม้พะวงกับวันที่ผันแปร ยิ่งตะวันคล้อยลง พะวงเพิ่ม ยิ่งต่อเติมความคิด เป็นพิษแผล สุขภาพถดถอยคลอยอ่อนแอ คล้ายพ่ายแพ้เงื่อนไข วัยชรา ราวจิตตกยกเท้าก้าวชะงัก ถึงขลุกขลักขัดเขินจะเดินหน้า ยังซอยเท้ากับที่ ด้วยลีลา กลอนหลวงตาซึ่งเน้น ลูกเล่นพราว ปัจจุบันวันไหว ในสนาม บ่งนิยามเชี่ยวชาญและหาญห้าว ซึ่งเลอเลิศเพลิดเพลิววับแวววาว รัศมีดาวยังเกร่ง เปล่งประกาย อตีตาคราเสวย จำเลยรัก จนตระหนักนิยามหรือความหมาย เจอความทุกข์ความสุขกันทุกราย ผ่านพ้นข่ายเพลี่ยงพล้ำ เป็นจำเลย นำบรรดาอุทาหรณ์เขียนกลอนเล่น ใช่จะเน้นเลยเถิดถึงเปิดเผย เพียงพาดพิงอิงบ้างอย่างเคยๆจึงลงเอ่ยร่วมสถาบันวรรณวงศ์จากสะท้อนกลอนหลวงตาของปริญญาอินอุดมจังหวัดอุดรธานีครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยราตรีสวัสดิภาพของท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิตติยาโน นิทรารมไร้ซึ่งสัพพยันตรายเถิน ดลอัปมงคลสันเสื่อมสิ้น ปราศจากนิมิตจันไรอเนกอนันนา ยุงเหลือบเลือดไรริ้นบอกกล้ำกลายตน พูดผีปีศาจผู้อสูรพราย บ่อาจเมียงมองหมายมุ่งล้อม มวลอุปัทวันตรายวินาศหมด ปรากฏสุขเกษมห้อมห่อให้สวัสดิ์นิทราเทิน ราตรีสวัสดิภาพ พระครูโกศลสิทธิการ สิทธิชัย กิตติญาโณครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณ ดอกเตอร์ประพันธ์ นึกกระโทก คุณปวีณา กองขุนทด ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ